สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวกับไม่ใช่บ้านที่รกนี่ เราก็จะมารีวิวแตน ขนมช็อกโกแลตแม่จ๋าขอดูกล่องหน่อย
ไม่มีกล่อง
เอาตะกี้เห็นใส่กล่องอยู่เลยนะ
แล้วก้าวเป็นคนทำให้น้องสาว
กล่องก็จะเป็นแบบนี้ตอนแรกซื้อมาก็แบบมีรสองุ่นด้วยแต่รสองุ่นอันเนื่องมาจากว่าคุณแม่กินไปแล้ว คุณแม่กินไปแล้ว น่ารักแหละ
ก้าวไม่ตอบอะครับ
เราจะมารีวิวทีละอันกันเลยนะคะ แกะก่อนแกะกัน แป๊บนึง โอเคกลับมาแล้วมันก็จะพอเราแกะเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้เรามากินอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นอันที่เละที่สุด เราก็เลยจะมาชิมอันที่เละที่สุดก่อน เอาแหละ อิบติดกับถุง เงอะ กัดกัน ง่ำ มันก็ออกแบบ เรียกว่าไงเนี่ยสตรอเบอรี่ ผสมกับ นมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้กินพรุ่งนี้ด้วยละกันเฮ้ๆตะกะนะ ไปกัน พัก งั้นต่อไปกินไอเหม่งนี่ละกัน อ่าฮะ ไม่ได้ชื่อเหม่งชื่อหมู ง่ำ อันนี้ก็จะเป็นนมนมนะคะรสชาติจะเป็นนมนม อันนี้ให้5 เต็ม 3แล้วกัน มันละลายด้วย ส่วนอันนี้5 เต็ม 2แล้วกัน มันมีรสชาติเดียวอะ แล้วอันสุดท้ายจุดไฮเมคของคลิปนี้ก็คือ เดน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  เดนเดนเดน ไอติดฟันอะ
แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการทำอาหารจริงๆนะ เคยไหมครับที่คุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยในการทอด
อร่อยมากเลยอันนี้ มันจะเป็นสตรอเบอรี่กับ องุ่นแล้วก็นมผสมกันอ่ะ อันนี้ให้5 เต็ม 5กัน รูปน่ารักด้วย <laughs> โอเคจบไปแล้ว เก็บไว้กินพรุ่งนี้ต่อละกัน บ๊ายบาย